อ่ะสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่สี่ กุมภาพันธ์หกเก้า ของปู่โคราชเขาตัวเลขวิ่งพี่น้องจับคู่บ่เขา เลขมันออก ศูนย์แปดห้าเนี่ยสองตัวบนนี่ก็คือแปดห้า ล่างนี่เจ็ดศูนย์ ของปู่โคราชน่ะเลขวิ่งเข้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้าศูนย์เข้าตัวเน้นอยู่ เอาเข้ามาตามกันต่อพี่น้อง มีแรกในสองตุ่มเครื่อง วันพุธ วันพุธที่สี่ ปู่โคราช วิ่งบนล่าง เจ็ดกับแปด ปูเน้นแปด เจ็ดกับแปดเด่นที่แปด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสามโอ้เลขสามไหม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าคู่บนล่างไปกลับพี่น้องเก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อ ส่วนตัวเน้น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามหลักเจ็ดเป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่สี่กุมภาพันธ์หกเก้า ลาวปู่โคราช วิ่งบนล่าง เจ็ดกับแปดปูเน้นแปด จับคู่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง หกสองเจ็ดสองแปดสอง หกสาม เจ็ดสามแปดสามปูเน้นหลักแปดได้พี่น้องเด้อ ปูเน้นหลักแปด หมดที่แล้วกับพวกเขาดอก เขาแต่เลขวิ่งเลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่ ถ้าพี่น้องมักถ้าพี่น้องชอบก็คือลวดโลดนี่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งความบ่เขาก็คือบ่เขา เพราะว่าเลขมันออกเจ็ดศูนย์ออกตัวเก่าตัวเดิมเนาะ เมื่อวันศุกร์ก็เจ็ดศูนย์เมื่อวัน จันทร์ก็ยังมาเจ็ดศูนย์อีกเลขมันออกตัวเก่า แต่ว่าเลขวิ่งปูเขาศูนย์อยู่ได้พี่น้องเขาตัวเน้นอยู่ มาเบิ่ง เมื่อแรกในสองทุ่มครึ่งเจ็ดกับแปดของปูตัวใดขี้มา เอาแคปหน้าจอพี่น้อง เลขเก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับ มักตัวใดชอบตัวใดเอาไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขมันหลายเด้ เอาแต่ตัวเข้ามักตัวเข้าชอบมันนะ เลขเก้าคู่บนล่างไปกลับมันก็หลาย เนาะตามนั่นนะ กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผม โชคหมานกันได้พี่น้องมาแรกนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม